ครับขุดบ่อ น้ำ ใต้ดิน สำหรับใช้ ปลูก รดต้นไม้ ไม่เยอะครับ ไม่มีที่จะรดละ ขุดลงไปนี่ครับปลายท่ออุปกรณ์ที่ใช้ นี่ก็เครื่องสูบ ปั๊มซัมเมอร์ที่ใช้สูบ ลึกประมาณนี้ เดี๋ยวจะ ดึงท่อขึ้นให้ดู เดี๋ยว จะยกขึ้นไหมล่ะ ครับโอเคครับ เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่งเราดึงท่อขึ้นมาแล้ว ดึงขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ เสียมที่ใช้ขุด เหล็กแหนบ เชื่อมติดท่อ กัลวาไนซ์ หนึ่งนิ้ว ที่ถอนขึ้นมา ยาวอยู่ประมาณ4 เมตร ขุดลึก4 เมตรครับน้ำ เดี๋ยวถ่ายคลิปสูบน้ำตอนนี้แดดยังไม่ออก ครับโอเค